สวัสดีค่ะ ชื่อแตงกวานะคะ ปัจจุบันอายุ 32 ปีค่ะ ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ
อืม
ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ เป็นธุรกิจให้เช่าชุดไทยนะคะ
อือหือ
ชื่อว่าร้าน Sense of Thai ค่ะ สามารถไปติดตามใน Instagram ได้ค่ะ
อ่าฮะอยู่ที่ไหนนะอยู่ที่แถวไหนนะคะ
อยู่แถวพระบรมมหาราชวังค่ะ
อ๋อเลิศเลยนะตรงนั้นน่ะเหมาะเลยอะค่ะอ่าฮะทีนี้คุณแตงกวาขออนุญาตค่ะเดี๋ยว สอบถามเล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆฟังเออทำไมถึงได้มาจัดฟันที่ Doctor T Dental Clinic คะ
คือต้องเรียนก่อนค่ะว่าตอนแรกก็คือคิดว่า พยายามหาที่ที่ จัดฟันแล้วก็ลอง search ดูข้อมูลจากหลายๆที่ลองไปปรึกษาคุณหมอจากหลายๆที่ค่ะก็คือโดยส่วนตัวเป็นคนที่ ฟันอะไม่ได้มีปัญหาแบบไม่สบกันหรืออะไรเงี้ยก็คือฟันมีการเรียงตัวปกติแต่ มีปัญหา ใหญ่ก็คือ กระดูกฟันนะคะฟันกรามอะค่อนข้างที่จะยื่นมาข้างหน้า
อืม
มันก็เลยทำให้เวลาเราหันข้างๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือจะ รู้สึกว่ามันยื่น
อืม
ใช่มีปัญหาตรงจุดนั้นแต่ว่าการที่จัดฟัน แบบวิธีปกติมันไม่สามารถช่วยแก้ปัญหาในส่วนนี้ได้ค่ะก็เลย ลอง search หาข้อมูลว่าเราสามารถ มีวิธีการดัดฟันที่สามารถทำให้ ฟันกรามขากรรไกรเราเข้าไปได้ไหมนอกจากการผ่าตัดขากรรไกรก็คือเลยได้มาพบกับคลินิกดร.ทีค่ะ
แสดงว่าได้มีโอกาสที่จะไปปรึกษาคุณหมอหลายท่านแล้วเหมือนกันถูกไหมคะ
ใช่ถูกต้องค่ะคุณหมอหลายๆท่านก็คือแนะนำว่า
อืม
ไม่แนะนำให้ดัดฟันเขาแนะนำให้ใช้วิธีการผ่าตัดขากรรไกร
อืม อือฮึ
ซึ่งวิธีการเนี้ย มันจะมีทั้งความเจ็บแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นตัวค่อนข้างนาน
อือฮึเลยไม่เลือกที่จะทำ
ใช่
อะไรเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้ไม่อยากผ่าคะ
ก็รู้สึกกลัวด้วยเพราะว่ามันเป็นการผ่าตัด
อืม ใหญ่ไปเลยอืม
ใช่เป็นการผ่าตัดใหญ่แล้วก็รู้สึกว่ามันต้องใช้ประกอบกับมันต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นค่อนข้างนานซึ่งโดยส่วนตัว ทำงานแทบจะทุกวันคิดว่า วิธีการผ่าตัดอาจจะไม่เหมาะกับ ไลฟ์สไตล์กับชีวิตของเราค่ะ
อืมค่ะแล้วพอได้มา ปรึกษากับคุณหมออะค่ะรู้ว่ามันมีตัว Q-Ball อะด้วยความที่ Q-Ball ค่อนข้างใหม่ อะไรเป็นตัวที่ตัดสินใจที่ทำให้เลือกตัดสินใจทำ Q-Ball
อืม รู้สึกว่า
มันแบบเฮ้ยจะกังวลไหมเพราะว่าเรายังไม่เคยมีไม่ค่อยมีใครทำนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะฮะอะไรเป็นตัวที่ทำให้ตัดสินใจทำ
กังวลไหมตอนแรกก่อนที่จะเข้ามาปรึกษากังวลนิดหน่อยค่ะว่ามันจะได้ผล
อืม ทำได้จริงไหมเออ
ไหมตามที่เคยอ่านในอินเทอร์เน็ตมาไหมแต่ว่าพอได้เข้ามาปรึกษา คุณหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านก็คือให้สามารถให้คำตอบแล้วก็ให้ความมั่นใจได้เป็นอย่างดีก็เลยรู้สึกมั่นใจว่าถ้าใช้วิธีคิวบอลในการรักษาน่าจะให้ผลที่เทียบเคียงกับการผ่าตัดขากรรไกรค่ะ
อือฮึแล้วพอมาครั้งแรกเลยพอเริ่มทำปุ๊บเริ่มเห็นผลประมาณเดือนที่เท่าไรคะ
น่าจะประมาณ เดือนที่5ถึงเดือนที่6 ค่ะ
โอ้ก็เร็วอยู่นะตอนที่เห็นนี่รู้สึกยังไงคะแบบ
ใช่
สังเกตทุกวันอยู่แล้วหรือว่าประมาณไหนมีคนทัก
โดยปกติอะค่ะไม่ค่อยได้สังเกตตัวเองเพราะว่าเราเห็นหน้าตัวเองหน้ากระจกทุกวันแต่ว่าเพื่อนๆรอบข้างครอบครัวก็ทักค่ะว่าแบบว่า
อืม อืม
มุมด้านข้างหน้าดูแบบว่าเปลี่ยน
อือฮึ
หน้าดูแบบเข้ารูปมากขึ้นหันมุมข้างก็คือฟันไม่ยื่นแล้วแบบนี้ค่ะ
อืมอือฮึแล้วเป็นยังไงคะตอนนั้นพอฟังทุกคนบอก
รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าปัญหาหลักที่กังวลก็คือเวลาที่เราแบบ
ดีใจไหมเออดีใจ
หันข้างๆเพราะว่าเป็นโดยส่วนตัวเป็นคนที่แก้มค่อนข้างเยอะแล้วถ้าตอนแรกที่ปากค่อนข้างอูมฟันมันยื่นมันก็ยิ่งทำให้ดูแบบ
อืม
ดูเป็นคนที่แบบ แก้มเยอะช่วงตรงนี้ใช่ค่ะก็เลย
อืมๆ
พอทุกคนบอกว่าเอ้ยมันดูสวยขึ้นเข้าที่มากขึ้นก็เลยรู้สึกแบบว่าโอเคประทับใจดีใจค่ะ
อือฮึแล้วความลำบากในการใส่คิวบอลล่ะคะมีอะไรเป็นอุปสรรคไหมเผื่อเพื่อนๆที่สนใจ
จริงๆในระหว่างการใส่อะค่ะก็คือ
อืม
ไม่อยากบอกว่าไม่เจ็บเลยอาจจะมีรู้สึกตึงๆนิดหน่อยเวลาหลังจากที่ทุกครั้งที่เราปรับเครื่องมือ
อืม
แต่ว่าสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติอาจจะต้องระวังความสะอาดแล้วก็เรื่อง การรับประทานอาหารแค่นั้นเองค่ะว่า
อืม
เราไม่เราต้องหลีกเลี่ยงของที่แบบว่าแข็งเกินไปอะไรเงี้ยรับประทานของที่มัน
อือฮึ
ย่อยง่ายทานง่ายนิดหนึ่งแบบนี้ค่ะ
คุณแตงกวาเป็นคิวเป็นคนหนึ่งไหมที่แทบจะไม่ต้องมาเช็คเครื่องมือเลยเนาะใช่ไหมคือไม่ค่อยหลุดเลยอะ
มีบ้าง
คิวบอลมีครั้งหนึ่งนะ
มีประมาณครั้งสองครั้งประมาณนี้ค่ะ
อือหือ
ใช่
แล้วเนี่ยสุดท้ายค่ะฝากแนะนำเพื่อนๆถึงผลลัพธ์ที่ตัวเองได้อยากให้แนะนำคนที่กำลังเป็นเคสแบบนี้อยู่ค่ะอือหือ
ก็อยากแนะนำทุกคนค่ะว่าถ้ารู้สึกว่าตัวเองมีปัญหา ทางด้านเรื่องที่ฟันยื่นหรือปากอูมต้องการแก้ไขปัญหาโดยที่ อยากจะไม่ใช้วิธีการผ่าตัดแบบนี้ค่ะก็คือแนะนำให้มาปรึกษาที่คลินิก Doctor T ได้เลย ค่ะทุกคนใจดีแล้วก็พร้อมให้คำแนะนำค่ะสามารถมาปรึกษาก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีก็ได้
อือหือ
ค่ะ
ผลลัพธ์วันนี้ชอบไหมคะตอนนี้
รู้สึกดีกับตัวเองค่ะรู้สึกสวย
<laughs> อืมโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ